ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3609-3610 บทที่ 3609 ฮามิดชื่นชมเย่เฉินอย่างมาก ไม่เพียงเพราะเย่เฉินรักษาขาของเขาไม่เพียงเพราะเย่เฉินแนะนำให้เขาต่อต้านการโจมตีของวังว่านหลงแต่ยังเป็นเพราะความสามารถของเย่เฉินในการพลิกสถานการณ์ได้อย่างง่ายดายในสถานการณ์ใหญ่ ก่อนหน้านี้ประเทศมีการทำสงครามบ่อยครั้งและสงครามทั้งสองฝ่ายก็เดือดดาล และการแทรกแซงของวังว่านหลงทำให้ฮามิดและค่ายของเขาตกอยู่ในอันตราย อย่างไรก็ตามหลังจากที่เย่เฉินสั่งสถานการณ์ทั้งสองฝ่ายได้หยุดยิงจริงๆเป็นเวลานานในช่วงเวลานี้ทุกคนก็โล่งใจอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้เย่เฉินได้ใส่วังว่านหลงเข้าไปใหม่แล้ววางเขาให้อยู่ในตำแหน่งป้องกันที่ประสานกันซึ่งสร้างขึ้นเพื่อการป้องกันที่อ่อนแอของฝั่งซาอิด เราต้องรู้ว่าหากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข ซาอิดจะกระตือรือร้นมากขึ้นที่จะกำจัดฝ่ายตรงข้ามเมื่อเผชิญกับแรงกดดันในการเอาชีวิตรอดและแรงกดดันจากแนวรับ แต่ตอนนี้การรวมตัวของวังว่านหลงทำให้อารมณ์ของพวกเขาผ่อนคลายลงทันที เมื่อจำได้ว่าวังว่านหลงได้แสดงความจงรักภักดีต่อเย่เฉินแล้วฮามิดชื่นชมเขามากยิ่งขึ้นในใจ ในตอนนี้เย่เฉินถามฮามิดว่า แล้วพวกที่ฉันส่งไปเมื่อวันก่อนละ ฮามิดยิ้มและพูดว่า พวกเขาทั้งหมดเตรียมที่จะขุดบนภูเขา รวมทั้งอดีตเพื่อนร่วมชั้นของนางสาวขาว ฉันได้จัดพวกเขาเข้าชั้นเรียนขุด และฉันต้องรับผิดชอบในการทำคูลิ่งที่แถวหน้าของอุโมงค์ทุกวัน ขณะที่เขาพูดอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงอู้อี้จากภูเขาที่อยู่ใกล้ๆตามมาด้วยเสียงสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวของภูเขา ฮามิดอธิบายอย่างเร่งรีบ พี่ชายของฉันนี่คือการระเบิดของอุโมงค์เจาะรูบนกำแพงหินและขนหินที่ระเบิดออกไป แล้วจึงยึดอุโมงค์อุโมงค์ก็เสร็จแล้ว เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ที่ของคุณดีมากคุณไม่ต้องกังวลว่าเขาจะทำงานถ้าคุณเก็บคนไว้ในที่นี้ แม้ว่าคุณจะวิ่งคุณก็จะไม่หมดชีวิต ใช่ ฮามิดยิ้ม มีภูเขาอยู่รอบๆมันไม่ง่ายเลยที่จะวิ่งหนีแม้แต่ชาวนาแถวๆนี้ก็เป็นคนของฉัน อายไลเนอร์ของฉันก็ยังมีอยู่ทุกที่ ตราบใดที่พวกเขาเป็นพี่น้องประชาชน คุณส่งมานี่ฉันใช้หัวของฉันรับประกันว่าพวกเขาจะไม่หนีไปไหน และไม่มีใครสามารถพบที่นี่ได้อย่างแน่นอน เย่เฉินยิ้มด้วยความพึงพอใจ ดีถ้าเจ้าพบสิ่งใดที่มองไม่เห็นในอนาคต ข้าจะส่งให้เจ้าเป็นแรงงานอิสระ ฮามิดตบหน้าอกของเขาและสัญญาว่า อย่ากังวลไปเลยพี่ชายของฉันฉันจะยอมรับมากที่สุดเท่าที่ฉันมา ใช่ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยมองดูเวลาแล้วพูดว่า พี่ชายข้าต้องรีบกลับไปที่จีนดังนั้นฉันจะไม่บอกคุณมากกว่านี้ ฉันจะกลับมาเมื่อมีโอกาส ฮามิดพูดอย่างไม่เต็มใจ พี่ชายอย่างน้อยก็ทานข้าวกลางวันก่อนออกเดินทาง พี่น้องของเราก็มีเครื่องดื่มดีๆด้วย ฉันเดินทางไปซื้อเหมาไถแบบพิเศษเมื่อ2-3วันก่อน รอคุณอยู่ฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุยกับคุณ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ไม่ท่านพี่ข้ารับไว้ด้วยใจมีเวลาเดินทางกลับ4 ชั่วโมงกว่า ข้าจะไปถึงจีนในตอนกลางคืนหลังจากที่วังว่านหลงได้สร้างต้นแบบของฐานแล้ว ฉันจะมาที่นี่บ่อยๆ คุณยังสามารถสื่อสารกับโพจุนแบบส่วนตัวได้มากขึ้นในอนาคต ฮามิดไม่มีทางเลือกนอกจากพยักหน้าแล้วพูดว่า ก็นะในเมื่อนายรีบกลับไปฉันจะไม่รั้งนายไว้อีกแล้วถ้านายมาครั้งหน้านายต้องดื่มดีๆ ดี ไม่กี่นาทีต่อมาเย่เฉินกลับไปที่เบรุตโดยเฮลิคอปเตอร์เพียงลำพัง เมื่อเขามาถึงสนามบินบอรุตและกำลังจะย้ายไปคองคอร์ดเพื่อกลับบ้าน เขาได้รับโทรศัพท์จากวันโพจุน เนื่องจากเย่เฉินได้กำหนดเงื่อนไขไว้อย่างชัดเจนกับซาอิดแล้ววันโพจุนได้ลงนามข้อตกลงทั้งหมดอย่างราบรื่นหลังจากพบพวกเขาในดามัสกัส ยิ่งไปกว่านั้นหัวหน้าของซาอิดได้วางแผนที่ไว้ด้านหน้าของวันโพจุนและขอให้เขาเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมจากแผนที่โดยตรง วันโพจุนยังปฏิบัติตามข้อตกลงและเลือกที่ดินที่ค่อนข้างปกติในพื้นที่ตรงกลางระหว่างดามัสกัสกับพื้นที่รวบรวมฝ่ายค้านเพื่อเตรียมใช้เป็นฐานด้านหลังของวังว่านหลง แม้ว่าพื้นที่ทั้งหมดของที่ดินผืนนั้นจะมีเนื้อที่เกือบ 150 ตารางกิโลเมตรแต่ผู้นำของซาอิดก็เห็นด้วยอย่างยิ่ง สำหรับเขาที่ดินผืนนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างเขตกันชน หลังจากที่วังว่านหลงไปประจำการที่นั่นชีวิตของเขาจะสบายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของนักโทษ บทที่ 3610 วันโพจุนได้จัดให้เจ้าหน้าที่การเงินของวังว่านหลงทำการโอนให้เสร็จทันทีและซาอิดก็เริ่มเตรียมการสำหรับการปล่อยตัวโดยส่วนตัวด้วย คาดว่า 15,000 คนเหล่านี้จะถูกส่งไปยังดามัสกัสโดยเร็วที่สุดในเย็นวันนี้ วันโพจุนตั้งใจที่จะให้ทหาร 15,000 คนของวังว่านหลงพักร้อน1 สัปดาห์และปล่อยให้พวกเขาบินจากดามัสกัสไปยังประเทศของตนโดยมีสิทธิพำนักถาวรเพื่อพักผ่อนอย่างมีความสุขจากนั้นจึงกำหนดแผนต่อไปในอีก1 สัปดาห์ต่อมา เย่เฉินไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการจัดการของเขาดังนั้นเขาจึงปล่อยให้เขาจัดการเอง นับตั้งแต่นั้นมาปัญหาสำคัญในตะวันออกกลางก็ได้รับการแก้ไขอย่างน่าพอใจ ส่วนความสามารถของกองทัพวันโพจุนในการยึดวังว่านหลงนั้นอนาคตขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเป็นหลัก ในอีกด้านหนึ่งของโลกเว่ยเหลียงรีบไปวอชิงตันพร้อมกับยาจิวเอ็กอวนไซเซาจำนวน 20 กล่อง หลังจากลงจากเครื่องบินเขาได้ติดต่อบริษัทประชาสัมพันธ์ที่ดูแลการจับคู่ทันทีและได้นัดรับประทานอาหารค่ำกับหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย. อีกฝ่ายเพียงตกลงที่จะออกไปทานอาหารและไม่ได้สัญญาว่าจะแก้ปัญหาใดๆเว่ยเหลียงจ่ายเงินจำนวน 50,000 เหรียญสหรัฐสำหรับสิ่งนี้บริษัทประชาสัมพันธ์มีรายได้ 20,000 จากเงิน 50,000 ดอลลาร์และอีก 30,000 ดอลลาร์ที่เหลือตกเข้ากระเป๋าของผู้รับผิดชอบ สิ่งนี้เป็นการดำเนินการสีเทาทั่วไปในสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในเขตที่คลุมเครือระหว่างปกติและผิดกฎหมาย ดังนั้นจึงเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ของรัฐอเมริกันสร้างรายได้ด้วย สิ่งที่เว่ยเหลียงต้องทำคือผลักจิวเอ็กอวนไซเซาพิวไปให้อีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดในระหว่างมื้ออาหาร แล้วพยายามเกลี้ยกล่อมให้อีกฝ่ายทำการทดสอบยาสำหรับจิวเอ็กอวนไซเซาพิวหากมีการกำหนดว่าไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นพิษ พวกเขาสามารถทำการทดลองทางคลินิกในขนาดเล็กและจากนั้นพวกเขาจะสามารถเห็นผลของยาจิวเอ็กอวนไซเซาได้ในไม่ช้า เมื่อพวกเขาพิจารณาแล้วว่ายาจิวเอ็กอวนไซเซามีประสิทธิภาพในการรักษาโรคมะเร็งอย่างแท้จริง พวกเขาจะตระหนักถึงคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของยานี้โดยธรรมชาติ และในขณะเดียวกันยาเหล่านี้ก็จะเพิ่มการรับรู้และการรับรู้ของจิวเอ็กอวนฟาร์มาเซลติคอล เพื่อลดความเสี่ยงให้มากที่สุดบริษัทประชาสัมพันธ์จึงเลือกสถานที่รับประทานอาหารในร้านอาหารเล็กๆที่พวกเขาเปิด ร้านอาหารเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของกรุงวอชิงตัน โฆษณาว่าเป็นร้านอาหารที่มีสมาชิกเต็มรูปแบบจึงให้บริการเฉพาะสำหรับสมาชิกของตัวเองเท่านั้น นอกจากนี้ยังปิดช่องทางการลงทะเบียนสมาชิกใหม่ที่เรียกว่าถาวรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบริษัทประชาสัมพันธ์ในการจัดและจัดประชุมพิเศษครั้งนี้ เมื่อเว่ยเหลียงรีบไปที่ร้านอาหาร ผู้รับผิดชอบที่พบกับเขายังไม่อยู่ที่นั่น เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์แต่งตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟพูดกับเขาว่า คุณเว่ยคุณสมิธมาช้าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีกว่าจะถึงกรุณานั่งลงสักครู่ เว่ยเหลียงพยักหน้าเบาๆและนั่งลงก่อนภายใต้การจัดของอีกฝ่าย 20 นาทีผ่านไปแต่คู่ต่อสู้ยังไม่มา เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์แจ้งว่าอาจใช้เวลาประมาณ 20 นาทีสำหรับอีกฝ่าย แม้ว่าเว่ยเหลียงจะกังวลเล็กน้อย แต่เขาก็ยังเห็นด้วยแต่เขาไม่คาดคิดว่าหลังจากรอ1 ชั่วโมงครึ่ง อีกฝ่ายก็ยังไม่มา หลังจากรอ2 ชั่วโมงในที่สุดอีกฝ่ายก็มาถึงสาย เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์พาอีกฝ่ายไปหาเว่ยเหลียงและแนะนำ คุณเว่ยนี่คุณเจมส์สมิธ ชายที่ชื่อเจมส์สมิธเป็นชายผิวขาววัยกลางคนในวัย 40 เขาเห็นเว่ยเหลียงและกล่าวด้วยความเขินอายว่า ฉันขอโทษนะคุณเว่ยที่ให้รอนานฉันมีเรื่องต้องทำที่บ้านจัดการด้วย เจมส์สมิธดูเขินอายมากผมของเขาเลอะเล็กน้อยกระดุมเสื้อตัวแรกหายไปเหลือเพียงด้ายเส้นสั้นๆเท่านั้นและเน็กไทก็ดูเหมือนจะขาดและบิดเป็นเกลียวห่อในชุดสูท เว่ยเหลียงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขารู้สึกว่าบุคคลเช่นสมิธเป็นสมาชิกของชนชั้นสูงในสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนและน่าจะเป็นสมาชิกของแวดวงชั้นนำบางแห่งอย่างไรก็ตามเขามีอำนาจมากมายและมีสถานะทางสังคมสูง คนแบบนี้ทุกคนถือว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษ ดังนั้นพวกเขาจึงให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตา การแต่งตัวและกิริยาที่ดีแม้แต่ผมเส้นเดียวก็จะไม่ยุ่งและเจมส์สมิธคนนี้ก็ดูเหมือนคนหายนะพนักงานขายประกัน สิ่งนี้ทำให้เว่ยเหลียงคาดเดาว่ามีบางสิ่งที่ยากลำบากเกิดขึ้นกับเขา